ตามหาศพพี่ใหญ่อยู่ไม่เห็นจะเห็นเลยเอ้ย ใครอ่ะ ดู ฮะ ไม่เป็นไร ข้าปลอดภัยดี จริงเหรอไม่เชื่อ เห็นดูแอสโซไทเดล่าอยู่เลย เอ้า หายไปไหนแล้วอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ เฮ้ย อย่าบอกนะวิญญาณอ่ะ จริงเหรอนั่นน่ะ ทำไม อย่าบอกนะว่าพี่ใหญ่ Titan Cameraman ตายแล้วอ่ะ แต่ทำไมคนตายต้องเป็นพี่ใหญ่ด้วยวะ ผมไม่ได้อยากให้เขาตายสักนิด เฮ้ย พี่ใหญ่ Titan cameraman ไม่รอดแล้วเหรอ ไอ้ ผมไม่ยอม ผมจะไปช่วยรีบอัปเกรดให้ผมเร็ว รีบอัปเกรดให้ผมเร็ว ผมจะไปช่วยพี่ใหญ่ Titan Cameraman ผมจะไปช่วยพี่ใหญ่ Titan Cameraman ขอเถอะอัปเกรดผมที พี่ใหญ่ผมขอซ้อมอาวุธหน่อยดิพอดีผมใช้อาวุธไม่ค่อยเป็นเห็นแบบจะพี่ก็มาให้มาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ไหนต้องกดล็อกปุ่มแล้วก็ยิงนะเหมือนฉันอะ ฮะเหรอ โอเคได้ เดี๋ยวฉันกดปุ่มอัตโนมัติให้ไหมล่ะ โอเคได้ครับ แป๊บหนึ่งกำลังเขียนโค้ดให้ เอ ไอ มาสั่งยิงอัตโนมัติเวลานายชาร์จนะ โอเค ลองสิ อ้าวยิงได้จริงด้วย ว่าเจ๋งเลยเพ่ สุดยอด ผมชอบ <laughs> แล้วถ้าสมมุติเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆปืนของเราจะเกิดผลเสียไหม ไม่เสียอะไรหรอก อ้าว ดีจัง แล้วผมก็ใช้ปืนอัตโนมัติอย่างนี้ได้ตลอดเลย ใช่ ได้ข่าวว่ามี เครื่อง teleport เหรอ ฮะ ต้องมีคนไปแตะตัวใช่ไหมถึงจะสามารถ teleport ได้ ที่ผมได้ยินมา ไม่ ฉันไม่ได้หมายถึงไอ้นั่น อ๋อ หรือว่าเป็นเครื่อง teleport อันใหม่เหมือนพี่ Titan ที วี Man เหรอ มาด้วยดิอยู่ไหนอะอยู่ไหน ผมอยากเห็นน่ะ มันอยู่ไหนล่ะพี่ หืมมันอยู่ไหน ผมอยากลองได้มันไปใช้ในการ teleport อ่ะ อืมมันอยู่ไหนนะพี่ใจไม่ มันอยู่ไหนครับ บอกผมที พี่ไม่บอกเหรอ อุ้ยเลเซอร์ช็อต ขอโทษขอโทษเปล่าไม่มีอะไรครับ โอเคคงไม่เป็นอะไรหรอก ไหนพา teleport หน่อย คือฟังนะ ว่า ว่าไอเนี่ย หมายถึงโล่ เทียบเขตมาใหม่ นี่ ฉันไม่ได้หมายถึง ไอ้เครื่องที่แกบอกอะเครื่อง teleport อะ เอา โอ้แล้วพี่ก็ไม่บอกเอาก็แกพูดแทรกขนาดนั้นใครมันจะไม่บอกอะ อ๋อพี่อาเกตเป็นโรคบาเรียเลย ก็ใช่อยู่แล้วแหละ Titan Speakerman ไม่เป็นไรหรอกนะ